This video sponsored by E A กาลครั้งหนึ่งในเมืองอินิสกรีน ดินแดนแห่งแสงสว่าง ที่ที่มีธรรมชาติที่สวยงาม ที่ซึ่งผู้คนและแฟรี่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข มีแฟรี่หนุ่มรูปงามผู้โชคร้ายตนหนึ่ง แฟรี่หนุ่มตนนี้ไม่ใช่แฟรี่ธรรมดา แต่เป็นถึงเจ้าชายแฟรี่ เขามีชื่อว่าเจ้าชายมิดไนท์ ถึงจะเป็นเจ้าชาย แต่เขาถูกเนรเทศออกจากวังตั้งแต่เด็กๆ เจ้าชายถูกเนรเทศออกจากวังด้วยสองเหตุผล เหตุผลแรก เขาเป็นลูกนอกสมรสของคิงแฟรี่กับสาวรับใช้ เป็นปกติที่จะโดนเกลียด แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลหลักหรอกนะ เหตุผลหลักก็คือข้อที่สอง เขาถูกสาป แม่มดใจร้ายได้ฝังเมล็ดพันธุ์จอมมารไว้ในตัวเจ้าชายตั้งแต่เจ้าชายยังเด็กๆ และเมื่อเจ้าชายมีอายุครบ ยี่สิบ ปี เมล็ดพันธุ์ก็จะโตเต็มที่ ชีวิตของเจ้าชายจะถูกช่วงชิง และจะเกิดหายนะครั้งใหญ่กับโลก และทางเดียวที่จะถอนคำสาปได้ เจ้าชายจะต้องมีจุมพิตจากรักแท้ จูบจวบจวบเฉยๆก็ไม่ได้ด้วยนะ ต้องเป็นจุมพิตรักแท้จากก้นบึ้งของหัวใจ เพราะคำสาปนี้แหละทำให้เจ้าชายต้องอยู่ในสายตาของแฟรี่ที่มีพลังแข็งแกร่งทั้งหลาย เผื่อถ้าเกิดเรื่องร้ายอะไรขึ้น เจ้าชายจะได้ถูกจัดการอย่างทันท่วงที น่าเศร้าเหมือนกันเนอะ แต่ก็ยังมีคำทำนายที่พูดกันปากต่อปากในหมู่แฟรี่กันอยู่ว่า ในคืนที่เงียบสงัดจะมีหญิงสาวตกลงมาจากฟากฟ้า พร้อมผมสีทองดุจแสงแรกแห่งรุ่งอรุณ ดวงตาสีฟ้าส่องประกาย เธอจะเป็นผู้ปลดปล่อยเจ้าชายจากเงามืดในจิตใจที่กักขังเขาไว้เนิ่นนาน และด้วยจุมพิตจากรักแท้เพียงหนึ่งเดียว หัวใจของเขาจะกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เรื่องแบบนั้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆเหรอคะคุณพ่อ หนูไม่อยากจะเชื่อเลยอะ แต่ว่าถ้าเจ้าชายหายดี หนูก็ดีใจค่ะ หนูเองก็ผมสีทองนะคะ เสียดายตาไม่ได้สีฟ้า ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเลยว่า เรื่องที่ถูกพูดถึงกันปากต่อปาก วันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นจริงๆ หญิงสาวตกลงมาจากท้องฟ้าตามคำทำนาย เธอมีลักษณะเหมือนในคำทำนายทุกอย่าง ทั้งผมสีทองและดวงตาสีฟ้า เธอถือกำเนิดขึ้นเป็นแฟรี่ที่งดงาม และในที่สุดเธอก็ได้พบกับเจ้าชายมิดไนท์ หลังจากนี้ฉันจะขอเล่าแบบย่อๆแล้วกันนะ ทั้งสองคนร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย จนในที่สุดเจ้าชายก็ตกหลุมรักหญิงสาวคนนั้น และเจ้าชายก็ได้มีจุมพิตจากรักแท้ ทำให้คำสาปของเจ้าชายถูกทำลายออกไปทันที และทั้งสองคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข คลองรักกันตลอดไป ช่างเป็นเรื่องราวที่สวยงามมากเลยว่าไหมคาปูชิโน่ เชยสะบัด มันต่างกับนิทานเจ้าหญิงเจ้าชายทั่วไปตรงไหนเหรอเลวิส ใช่ไหมน้อง เชยเนอะ พระเอกนางเอกถูกสาปรักกันจูบกันถอนคำสาปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไม่มีอะไรเชยไปกว่านี้แล้วเลวิส เรื่องราวมันยังขาดการผจญภัยที่ท้าทาย ขี่ม้า ขว้างห่วงโคบาล ไม่แปลกใจเลยที่นิยายเรื่องนี้ของนักเขียนปุกปุยจะขายไม่ออก ฉันว่าเขามาถูกทางแล้วแหละที่มาเขียนนิยายวายแทน เออคาปูชิโน่นี่มันนิยายแฟรี่นะ จะมามีขี่ม้าขว้างห่วงโคบาลได้ยังไงเธอนี่เพ้อเจ้อจริงๆเลย พอพอพอฉันไม่คุยกับนายแล้ว ฉันเอาเวลาไปซ้อมขี่ม้าดีกว่า เดือนหน้าฉันจะแข่งขี่ม้าแล้ว ฉันต้องสู้ ผมชื่อเลวิส อายุ สิบแปด ปี ผมหลงใหลเกี่ยวกับเทพนิยายและแฟรี่มากๆเลยล่ะ ยายคาปูชิโน่นี่ไม่เข้าใจความสุนทรีของโลกแห่งเทพนิยายเลย ในโลกนี้อาจจะมีดินแดนที่สวยงามที่เต็มไปด้วยแฟรี่ก็ได้ ถ้าเราได้เป็นแฟรี่ ได้บินไปบินมาในที่ที่สวยงาม มันคงจะดีมากๆเลย เลวิส เลวิส เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเราถึงรู้สึกเหมือน เหมือนว่าเจ้าชายมิดไนท์กำลังเรียกชื่อเราอยู่ คิดไปเองหรือเปล่านะ เลวิส เลวิส เฮ้ย นี่มันอะไรกัน ทำไมเรารู้สึกเหมือนกำลังตกจากที่สูงเลยล่ะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย โอ้ย เจ็บจังเลย ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย ทำไมเราถึง ไม่รู้เลยว่าที่นี่คือที่ไหน มันดูแปลกตาไปหมด นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย ซื้อภาคเสริม The Sims สี่ ผ่าน อี เอ App อย่าลืมกรอก promo code oattoboshi เพื่อส่งค่าขนมมาเป็นกำลังใจให้โอ๊ตกันด้วยนะ อย่าลืมนะจ๊ะ